ส่องสถิติ ห้า ตัวเต็งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ว่าจะมีใครบ้าง ไปดูกันเลย แม้ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดมาได้เพียงสัปดาห์เดียว แต่ก็โหมโรงพังประตูไป สิบ คู่ นั่นดูเหมือนจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า สำหรับตำแหน่งดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ จากฤดูกาลที่แล้ว ดาวยิงประตูสูงสุดอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ทำไว้ได้ถึง สามสิบหก ประตูในฤดูกาลนี้ เปิดมาแค่เกมเดียวก็ซัดไปแล้วถึง สอง ประตู แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ในบทความข้างนี้เราจะไปส่องสถิติต่างๆของเหล่าตัวเต็งที่จะขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กันว่ามีใครกันบ้าง โดยจะเลือกเอาสถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาประกอบกับฤดูกาลนี้ รวมถึงการเสริมทัพของทีมที่น่าจะส่งผลกับเรื่องการเบิกสกอร์ด้วยเช่นกัน จะช้าอยู่ทำไม เราลองไปดูกันเลยว่าห้าตัวเต็งที่จะมานำเสนอจะมีใครบ้าง ถูกใจใครมากน้อยขนาดไหนนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ห้า รามุส ฮอยลุน ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าศูนย์หน้าคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะยังไม่ได้ประเดิมสนามกับต้นสังกัด โดยตามข่าวที่ออกมาคาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในเกมที่สามของฤดูกาลที่จะพบกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม แต่ด้วยชื่อชั้นและผลงานกับต้นสังกัดเก่าอย่างอาตาลันตาที่ลงเล่นไป สามสิบสอง เกม ยิงได้ เก้า ประตูด้วยกัน ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ เมื่อเห็นตัวเลขดังกล่าว หลายคนคงบอกว่าลงตั้งเยอะ ยิงได้แค่เนี้ย ตัวเลขอาจจะน้อยก็จริงสำหรับการพังประตู แต่เมื่อเทียบกับโอกาสที่มีในแต่ละเกมแล้ว เปลี่ยนเป็นประตูได้อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครั้งต่อเกม อีกหนึ่งปัจจัยที่กูรูหลายรายต่างมั่นใจว่าลามุสฮอยลุนจะพังประตูถล่มทลาย ก็คือการที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นกลางรุกที่เฉียบคมในการจ่ายบอล มีสถิติการสร้างโอกาสได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้ง โอกาสทอง สามสิบสอง ครั้ง ซึ่งมากกว่านักเตะทุกคนในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ต่อมาอันดับสี่ ดาร์วิน นูนเยส ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเรา เมื่อฤดูกาลที่แล้ว บางคนคิดว่าดาร์วิน นูนเยส อาจเป็นคู่แข่งกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ เพื่อคว้าแย่งชิงตำแหน่งรองเท้าทองคำ แต่ความเป็นจริงนั้นกลับไม่ใช่ นั่นจึงทำให้กลายเป็นประเด็นที่เหล่าแฟนบอลของทีมเราเอามาล้อเลียนกันจนถึงตอนนี้ ฤดูกาลที่แล้ว ดาร์วิน นูนเยส ยิงได้ สิบห้า ประตูในทุกรายการ แต่ในพรีเมียร์ลีกนั้นยิงได้เพียง เก้า ประตู เหตุผลการยิงประตูได้น้อยของศูนย์หน้าหงส์แดงลิเวอร์พูล ก็คงเพราะว่าดาร์วิน นูนเยส ยังปรับตัวในศึกพรีเมียร์ลีกไม่ได้นั่นเอง นั่นหมายความว่ามันจะเหมือนกับตอนที่เขาย้ายมายังเบนฟิก้าในฤดูกาลแรก ซึ่งทำได้เพียง สิบสี่ ประตูจาก สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการ แต่ดันมาระเบิดฟอร์มในฤดูกาลที่สอง ซัดไป สามสิบสี่ ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกม เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดาวยิงหงส์แดงอาจจะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำในฤดูกาลนี้ก็ได้ สถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วนักเตะที่ลงเล่นน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ นาที เขาคือนักเตะที่มีค่าเฉลี่ยการทำประตูสูงที่สุดอยู่ที่ สี่จุดห้า ครั้งต่อเกม นั่นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าในฤดูกาลหน้าดาวยิงรายนี้อาจจะคว้าตำแหน่งดาวยิงสูงสุดก็ได้ อันดับที่สาม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ของหงส์แดงลิเวอร์พูล บางคนเชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นนักเตะที่มหัศจรรย์หลังเขายิงได้ถึง สี่สิบสี่ ประตูในปีแรกที่ย้ายมาเล่นอย่างถิ่นลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังคงทำประตูได้มากมายในฤดูกาลต่อมา ยิงได้ สิบเก้า ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วอันดับสามจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์และแฮร์รี่ เคน แม้ว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจบด้วยอันดับที่ ห้า แต่ผลงานโดยรวมของคิงโม โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม จากสถิติโอกาสการทำประตูต่อเกมสูงกว่าแฮร์รี่เคนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม สิ่งที่อาจส่งผลต่อการทำประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือจำนวนเกมรุกอื่นๆที่ลิเวอร์พูลมีในตอนนี้ โดยเขาทำแอสซิสต์ไปถึง สิบสอง ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว และปีซีซั่นอย่าทำได้เพียง สอง ประตู แต่ก็ทำได้อีก เจ็ด แอสซิสต์ หลายคนจะมองว่าเขาเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกมากกว่าดาวยิง แต่ถึงกระนั้นนี่ก็ยังเป็นดาวยิงสูงสุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลณตอนนี้และเวลานี้อยู่เช่นเดิม อันดับสอง เป็นมือวางของนิวคาสเซิล อเล็กซานเดอร์ อิซัก จากค่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หลังจากย้ายมาจากเรอัลโซซิดัดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว อเล็กซานเดอร์ อิซัก ทำสองประตูในสามเกมแรกให้นิวคาสเซิล แต่ก็ต้องล้างสนามไปด้วยอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ทำให้เขาต้องพักยาวจนถึงเดือนมกราคม แต่เมื่อฟิตสมบูรณ์แล้ว อเล็กซานเดอร์ อิซัก ก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้ โดยยิงไป เจ็ด ประตูจาก เจ็ด เกม ระหว่างกลางเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนเมษายน แต่วิบากกรรมก็ยังไม่หมด หลังจากเอ็ดดี้ฮาวพยายามดันคาลัมวิลสันมายืนหน้าเป้า ทำให้โอกาสลงสนามของเจ้าตัวนั้นหายไประยะหนึ่งเลย แต่ถึงกระนั้นดาวยิงทีมชาติสวีเดนก็คงยังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง เมื่อได้รับโอกาสมายืนตัวจริงในช่วงฤดูกาลที่แล้ว โดยทำประตูในพรีเมียร์ลีก สิบ ประตู มีค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดห้าเก้า ประตูต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งเป็นสถิติที่ดีกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งทำไว้ ศูนย์จุดห้าสอง ต่อ เก้าสิบ นาที เปิดมาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็ซัดไปแล้ว สอง ประตู เทียบเท่ากับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ อันดับหนึ่ง เจ้าคนเหล็กเออร์ลิง เบลฮาลันด์ ของค่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ แข้งฉายาจอมมารบู มีฤดูกาลเปิดตัวที่น่าทึ่งในอังกฤษ หลังย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เออร์ลิง บราท์ ฮาลันด์ก็ทำสถิติการทำประตูพรีเมียร์ลีกทันที โดยยิงไป สามสิบหก ประตู และทำประตูในทุกรายการให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลเดียวรวมถึง ห้าสิบสอง ประตู นี่คือนักเตะคุณสมบัติกองหน้าที่ครบครันที่สุดเหนือเกินคำบรรยาย และเหนือจินตนาการ ค่าเฉลี่ยในการทำประตู สามจุดหนึ่ง นาทีในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว และทำประตูในลีกได้ สามสิบหก ประตู จากค่าประตูที่คาดหวังโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ไม่น่าแปลกใจเลยที่อัตราการยิงประตูจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ประตูต่อ เก้าสิบ นาที ในศึกพรีเมียร์ลีก เป็นค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดในลีกที่ลงเล่นมากกว่า สองร้อยห้าสิบ นาทีต่อเกม นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าเจ้าปีศาจจอมทำลายล้าง จอมมารบูรายนี้จะไม่น่าพลาดตำแหน่งดาวซัลโวสองฤดูกาลติดต่อกันอย่างแน่นอน แต่ก็หลายอย่างที่หลายคนรู้ว่าโลกลูกหนัง ฟุตบอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ อีกทั้งหลายสโมสรก็มีการเสริมทัพกันอย่างคึกคัก เพื่อโอกาสในการก้าวไปคว้าแชมป์ ฉะนั้นการจะพังประตูคู่แข่งเป็นกอบเป็นกำเหมือนดั่งเดิม ก็อาจจะไม่ได้กระจุกเพียงแค่ทีมใดทีมหนึ่งเป็นแน่แท้ ฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยสีสันและความน่าตื่นตาตื่นใจ การทำลายสถิติต่างๆจะต้องบ้าคลั่งอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ เพื่อนๆคงได้ทำความรู้จักกับ ห้า ดาวยิงตัวเต็งที่มีการคาดหมายว่าจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ผมหาวีบี ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ